Go, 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 go.
นี่ข้าวเช้านะครับนี่เช้า ของโรงแรมนะครับนี่ซูชิ นี่ครับมื้อเที่ยงนะครับ ไก่อบ ผลไม้นะครับ ลาบไก่น้ำพริก
ตามที่เราคือนำไปใช้เนาะตามที่เรากำหนดไว้ ในการใช้น้ำเพื่อทำกิจกรรมต่างๆมีกิจกรรมใดบ้างที่ต้องใช้น้ำนี่นะคะ แต่ลองสมมติ เอาใหม่ ว่าเป็น multiple choice บ้าง multiple choice แต่เป็น
เย็นนะครับเป็นข้าวหมูย่างมิโซะนะครับนี่กินที่โลตัสนะครับ นี่ครับมื้อเย็น สวัสดีครับก็วันนี้นะครับตอนเย็น นะครับผมไปทานในส่วนของข้าวหมูย่าง ซอสมิโซะเอ้ย ซอสอะไรเนี่ยแหละไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ ผมซื้อนี่มา ปูอัดนะครับปูอัด เป็นแบบนึ่งนะครับพวกนี้เป็นนึ่งนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลย นี่นะขนุนของชอบนะครับขอกินอีกวันเนาะน้ำตาลเยอะนะครับแต่ว่าของชอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้มีงานนะครับพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านละ วันนี้ก็เลยมีงานพรุ่งนี้จะต้อง present งานนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทานกันก่อนนะครับ